หลักการตลาดและการจัดการการดำเนินงาน หน่วยที่ 3 ตอนที่ 3 ปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภค ปัจจัยด้านจิตวิทยาที่ส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภค ปัจจัยด้านจิตวิทยา psychological factors เป็นปัจจัยภายในที่เป็นรากฐานของการตัดสินใจซื้อ ซึ่งมีความซับซ้อนและประกอบด้วยกลไกต่างๆ ดังนี้ ความต้องการและแรงจูงใจ needs and motivation ที่มาของแรงจูงใจ เกิดจากความแตกต่างระหว่าง สภาพที่ปรากฏในปัจจุบัน กับสภาพที่ปรารถนา จนเกิดแรงผลักดันให้หาสิ่งมาตอบสนอง ประเภทแรงจูงใจ แรงจูงใจจากเหตุผล rational motive พิจารณาจากประโยชน์ใช้สอย ความคุ้มค่า ความทนทาน เช่น การเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้า MGEP เพราะประหยัดค่าเชื้อเพลิง มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง และรักษาสิ่งแวดล้อม แรงจูงใจจากอารมณ์ emotional motive ซื้อเพื่อความพึงพอใจทางใจ เช่น ซื้อตามดาราที่ชอบ อยากเด่นในสังคม หรือต้องการการยอมรับและความภูมิใจ การรับรู้ perception กระบวนการเริ่มจากการรับสัมผัสผ่านประสาททั้ง 5 คือ มองเห็น ได้ยิน ดมกลิ่น ลิ้มรส สัมผัส และนำมาตีความ กลไกการคัดเลือกรับสื่อของผู้บริโภค ผู้บริโภคไม่ได้เปิดรับทุกอย่าง แต่มีกลไกป้องกันตนเอง 3 แบบคือ 1. การเลือกเปิดรับสิ่งเร้า selective exposure เลือกดูเฉพาะสิ่งที่ตรงกับความสนใจ 2. การป้องกันตน perceptual defensive หลีกเลี่ยงสิ่งเร้าที่ขัดแย้งกับความเชื่อ หรือทำให้รู้สึกไม่ดี เช่น คนชอบดื่มสุราอาจไม่สนใจคำเตือนเรื่องตับแข็ง 3. การปิดกั้น perceptual blocking ปิดกั้นข้อมูลเมื่อมีโฆษณาถาโถมเข้ามามากเกินไป จนเกิดความรำคาญ การเรียนรู้ learning เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากประสบการณ์ ประกอบด้วย 4 องค์ประกอบสำคัญคือ แรงจูงใจ ตัวขับเคลื่อน สิ่งเร้า ตัวกระตุ้นทิศทาง เช่น ราคาหรือบรรจุภัณฑ์ การตอบสนอง ปฏิกิริยาต่อสิ่งเร้า และการเสริมแรง คือผลลัพธ์ที่ได้รับ ซึ่งจะกำหนดว่าจะทำพฤติกรรมซ้ำหรือไม่ บุคลิกภาพ personality นักการตลาดใช้บุคลิกภาพตราสินค้า Brand Personality มาดึงดูดผู้บริโภค โดยแบ่งตัวตนของผู้บริโภคเป็นสองแบบคือ บุคลิกภาพที่แท้จริง actual self ตนเองเป็นอย่างไร กับบุคลิกภาพที่เป็นอุดมคติ ideal self ตนเองอยากเป็นอย่างไร ซึ่งบ่อยครั้งผู้บริโภคซื้อสินค้าเพื่อสะท้อนตัวตนในอุดมคติ เช่น อยากได้รับการยอมรับว่าเป็นคนมีระดับ จึงซื้อสินค้าแบรนด์เนม ปัจจัยด้านสังคมและปัจจัยส่วนบุคคลที่ส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภค ปัจจัยด้านสังคมและปัจจัยส่วนบุคคล Social and Personal Factors เป็นปัจจัยที่เกี่ยวกับบทบาท หน้าที่ และสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่หล่อหลอมพฤติกรรม ปัจจัยด้านสังคม Social Factors วัฒนธรรม Culture เป็นกรอบการดำเนินชีวิต เช่น วัฒนธรรมไทยใช้ช้อนส้อมและมีช้อนกลาง คนจีนใช้ตะเกียบ คนอินเดียใช้มือเปิบ วัฒนธรรมย่อย Subculture เช่น วัฒนธรรมภาคเหนือทานน้ำพริกหนุ่ม แกงโฮะ หรือภาคใต้ทานแกงไตปลารสจัดจ้าน ชั้นทางสังคม Social Class การแบ่งกลุ่มคนตามอาชีพ รายได้ และการศึกษา ซึ่งมีผลต่อรสนิยม โดยอาจแบ่งได้ตั้งแต่ 2 ระดับ คือล่างและบน ไปจนถึง 6 ระดับ เช่น ระดับล่างส่วนล่าง ถึงระดับบนส่วนบน กลุ่มอ้างอิง reference groups กลุ่มที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ประเภท กลุ่มปฐมภูมิ คือครอบครัวหรือเพื่อนสนิท กลุ่มทุติยภูมิ คือสมาคม กลุ่มอ้างอิงทางอ้อม คือดารา นักร้องที่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว อิทธิพล มีทั้งการทำตามกฎหมู่ normative compliance เพื่อให้กลุ่มยอมรับ การแสดงออกตามค่านิยม value expressive และการใช้เป็นแหล่งข้อมูล informational ปัจจัยส่วนบุคคล personal factors อายุและวงจรชีวิตครอบครัว family life cycle คนโสดเน้นความสวยงามและบันเทิง แต่คนมีครอบครัวเน้นความสะดวกสบาย ส่วนครอบครัวที่มีลูกเล็ก ภาระค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้น อาชีพและรายได้ ผู้บริหารมักเลือกสินค้าที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ทางสังคม ในขณะที่ผู้มีรายได้น้อยคำนึงถึงราคาเป็นหลัก รูปแบบการดำเนินชีวิต Lifestyle กิจกรรมและความสนใจของผู้บริโภค เช่น การเลือกซื้อสินค้าใน Community Mall หรือสั่งออนไลน์เพื่อความสะดวก ปัจจัยด้านสถานการณ์สภาพแวดล้อมที่ส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภค ปัจจัยด้านสถานการณ์สภาพแวดล้อม situational factors เป็นปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าณเวลาที่ตัดสินใจซื้อ ซึ่งนักการตลาดควบคุมได้ยาก แต่ปรับตัวตามได้ สภาพแวดล้อมทางกายภาพ physical surroundings รูปธรรมที่สัมผัสได้ เช่น การตกแต่งร้าน แสง สี เสียง และกลิ่น ซึ่งสร้างบรรยากาศที่กระตุ้นอารมณ์ เช่น ร้านอาหารใช้สีสันสดใสให้ดูตื่นเต้น หรือโรงพยาบาลใช้สีอ่อนให้ผ่อนคลาย สภาพแวดล้อมด้านบุคคล social surroundings บุคคลที่อยู่รอบข้างขณะซื้อมีผลต่อการตัดสินใจ ตัวอย่างเช่น การไปซื้อของกับภรรยาอาจมีพฤติกรรมต่างจากไปกับเพื่อน หรือการที่เห็นคนต่อคิวร้านอาหารเยอะๆทำให้เปลี่ยนใจไปกินร้านอื่น แม้กระทั่งแรงกดดันจากพนักงานขาย ความรู้สึกในแต่ละช่วงเวลา temporal perspectives ช่วงเวลาเร่งรีบ พักกลางวัน อาจเลือกอาหารจานเดียวง่ายๆ แต่ถ้าเป็นวันหยุดอาจเลือกร้านที่บรรยากาศดี การโฆษณาต้องเลือกเวลาให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น โฆษณาเครื่องครัวในช่วงกลางวันที่แม่บ้านดูทีวี จุดมุ่งหมายในการซื้อสินค้า Task Definition เหตุผลของการซื้อเปลี่ยนไปตามโอกาส ซื้อใช้เอง เน้นประโยชน์ใช้สอย เช่น ซื้อนาฬิกาคาซิโอหรือเซโกะเพื่อดูเวลา หรือซื้อ iPad ไว้ทำงาน ซื้อเป็นของขวัญหรือเข้าสังคม เน้นภาพลักษณ์และยี่ห้อ เช่น ซื้อนาฬิกาโรเล็กซ์เพื่อบอกสถานะทางสังคม หรือซื้อคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เพื่อให้พนักงานหลายคนใช้ร่วมกัน สรุปได้ว่า พฤติกรรมผู้บริโภคไม่ได้เกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการผสมผสานระหว่าง ความต้องการในใจคน คือจิตวิทยา กรอบที่สังคมกำหนด คือวัฒนธรรมและกลุ่มอ้างอิง และสถานการณ์เฉพาะหน้า คือเวลาและโอกาสในการซื้อ